สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เจอกับครูอีกครั้งนะครับ ในวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ชั้นม สี่ถึงหก หรือว่าชั้นมปลายนั่นเองครับ วันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่นะครับ แต่ในวันนี้นะครับครูจะพานักเรียนไปดูเกี่ยวกับว่าพระราชกรณียกิจครับของพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับมีด้านใดบ้างนะครับ แล้วแต่ละด้านส่งผลอย่างไรนะครับ ต่อประชาชน ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เริ่มเรียนกันเลยครับ นักเรียนครับ นักเรียนคิดว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ในอดีตเนี่ยนะครับ เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะมีบทบาทสำคัญอย่างไรต่อสังคมที่เราอาศัยอยู่ร่วมกันบ้างครับ จากคำตอบนะครับนะพระมหากษัตริย์เองมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งครับต่อสังคมไทยนะไม่ว่าจะเป็นด้านสังคมเศรษฐกิจ หรือว่าการเมืองการปกครองนะครับล้วนอยู่ในการตัดสินใจนะครับของพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยกล่าวได้ว่าชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยนะครับของประชาชนเนี่ยนะครับในอดีตตั้งแต่ยุคที่เรายังปกครองด้วยกษัตริย์เป็นหลักอยู่เนี่ยครับก่อนที่จะเป็นประชาธิปไตยเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าอยู่ภายใต้การตัดสินใจของพระมหากษัตริย์เลยทีเดียวนะครับกษัตริย์เนี่ยนะครับ นักเรียนลองดูใน PowerPoint นะครับดูที่ตรงจอด้านหน้านักเรียนนะครับนั่นเองครับพระมหากษัตริย์ท่านทรงมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญทั้งสิ้นเนี่ยกี่ด้านครับ อ่านะครับ สี่ด้านนั่นเองครับด้านที่หนึ่งนะครับนักเรียนครับคือด้านการเมืองการปกครองด้านการเมืองนะครับด้านที่สองคือด้านการปกครองครับ ด้านที่สามคือด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจนะครับและด้านที่สี่คือการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมนั่นเองครับ ด้านการเมืองนะครับ พระมหากษัตริย์เองเนี่ยนะครับมีบทบาทสำคัญอย่างแรกคือการก่อตั้งราชธานีครับหรือว่าการสถาปนาเนี่ยราชธานีขึ้นมาครับ ราชธานีเนี่ยแปลว่าเมืองซึ่งมีอำนาจเหนือเมืองอื่นนั่นเองครับตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับราชธานีของสุโขทัยเองเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าอยู่ในภูมิศาสตร์ที่ไม่ค่อยมีความอุดมสมบูรณ์มากนักนะครับแม่น้ำไหลผ่านเนี่ยน้อยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยตั้งแต่อดีตครับเมื่อพื้นที่ไม่ได้สมบูรณ์นะครับกษัตริย์สุโขทัยในอดีตจึงได้มีการนะครับสร้างระบบชลประทานขึ้นนะครับเพื่อทำให้พื้นที่เนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เรื่อยมาจนถึงกรุงศรีอยุธยาครับอยุธยานับว่าเป็น เมืองหลวงที่มียุทธศาสตร์ที่ดีมากครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรหรือด้านการทหาร กรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับมีแม่น้ำล้อมรอบเนี่ยนะครับถึงสามทิศด้วยกันสามสายก่อนที่เวลาต่อมาเนี่ยนะครับก็จะมีการขุดคูคลองในด้านทิศตะวันออกกลายเป็นว่าอยุธยามีสภาพเป็นเกาะนั่นเองครับด้วยความที่อยุธยาเป็นเกาะเนี่ยนะครับหนึ่งเลยสะดวกต่อการค้าขายแน่นอนครับเพราะในอดีตครับนักเรียนพ่อค้าต่างๆนิยมค้าขายกันทาง ทางเรือนั่นเองครับฉะนั้นอยุธยาจึงเป็นเมืองท่าสำคัญระดับโลกเลยนะครับในยุคอดีตแล้วยังมีส่วนในการที่ทำให้กรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับมีความแข็งแกร่งกว่า สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีด้วยกันนะครับที่ไม่ถูกพม่าโจมตีจนกระทั่งอยุธยาเนี่ยนะครับแพ้ให้กับพม่าไปในปีสุดท้ายนั่นเองนะครับซึ่งก็คงอยู่มาตั้ง สี่ร้อย กว่าปีนะครับแปลว่ายุทธศาสตร์ของอยุธยาเนี่ยดีมากเลยนะครับเรื่อยมาจนถึงสมัยที่เกือบจะเป็นปัจจุบันคือสมัยธนบุรีและก็รัตนโกสินทร์ครับการสถาปนาราชธานีเนี่ยก็ยังผูกติดกับแม่น้ำครับเนื่องด้วยแม่น้ำเนี่ยมีความสำคัญไม่ว่าจะเป็นแหล่งอาหาร เส้นทางค้าขายแล้วยังมีส่วนในการปกป้องนะครับเมืองให้รอดพ้นจากการโจมตีของข้าศึกด้วยนั่นเองครับ พระราชกรณียกิจอย่างที่สองในด้านการเมืองนะครับคือการทำศึกสงครามครับการทำศึกสงครามเนี่ยนะครับก็คือการแย่งชิงครับความเป็นใหญ่ระหว่างหัวเมืองต่างๆนะครับมีการรบกันนะครับเพื่อชิงอำนาจนะครับเหนือพื้นที่หรือเหนือดินแดนของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับซึ่งตั้งแต่อดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นเราเนี่ยนะครับโจมตีผู้อื่นหรือผู้อื่นยกทัพมาโจมตีเราเนี่ย กษัตริย์เองนับว่ามีบทบาทสำคัญมากครับในการเป็นผู้นำนะครับกองทัพเพื่อรบกับศัตรูและก็รักษาเอกราชของบ้านเมืองไว้ครับ มาที่ด้านถัดไปนะครับคือด้านการเจริญสัมพันธไมตรีนะครับ ในสมัยอดีตเองเนี่ยนะครับนอกจากการสงครามแล้วเนี่ยในบางครั้งนะครับ อาณาจักรจะรุ่งเรืองได้เนี่ยอยู่ด้วยการเจริญสัมพันธไมตรีครับหรือการผูกมิตรกับเมืองอื่นๆนั่นเองครับ วิธีการที่ในอดีตนะครับจะผูกมิตรกันนะครับหนึ่งเลยคือการสมรสครับถือว่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วก็ค่อนข้างได้ผลครับคือการที่ต่างฝ่ายเนี่ยนะครับต่างเมืองต่างมีการให้บุตรหลานของตัวเองเนี่ยนะครับสมรสกันมีการดองกัน ก็จะเท่ากับว่าเมืองหนึ่งกับอีกเมืองหนึ่งเนี่ยเป็นญาติกันแล้วนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยความขัดแย้งก็อาจจะเกิดขึ้นน้อยหรือไม่เกิดเลยนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ มีการส่งบุตรหลานของตนเนี่ยนะครับแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของการสมรสนั่นเองครับ ด้านถัดไปนะครับคือด้านการทูตและการค้าครับอาณาจักรจะเจริญรุ่งเรืองได้เนี่ยนะครับด้านการทูตและการค้าถือว่าสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะการทูตและการค้าเนี่ยทำให้รัฐหนึ่งๆเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะได้ติดต่อครับกับอีกรัฐหนึ่งแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการระหว่างกันเกิดการยอมรับและเกิดการเชื่อถือซึ่งกันและกันครับ นะอย่างเช่นในกรุงศรีอยุธยาในสมัยอดีตนะครับ เราเองเนี่ยนับเป็นเมืองที่แข็งแกร่งนะครับก็เลยมีการเรียกบรรณาการจากหัวเมืองต่างๆเนี่ยเข้าสู่กรุงศรีอยุธยาครับในทางเดียวกันเนี่ยนะครับกรุงศรีอยุธยาเองก็มีการส่งเครื่องบรรณาการนะครับไปที่เมืองจีนด้วยนะครับเพื่อให้เมืองจีนเนี่ยนะครับยอมรับนะฮะกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ยอมที่จะตกลงแลกเปลี่ยนค้าขายระหว่างกันครับเป็นการสานสัมพันธไมตรีระหว่างอาณาจักรแล้วก็ระหว่างพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์นั่นเองนะครับ และด้านสุดท้ายครับคือการแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมครับด้านนี้ก็ถือว่าสำคัญเพราะว่าวัฒนธรรมจากภายนอกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะมาจากทูตนะฮะของเมืองนอกหรือพ่อค้าที่เดินทางเข้ามาค้าขายเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวเปอร์เซียชาวอาหรับชาวจีนชาวอินเดียหรือกระทั่งชาวตะวันตกเนี่ยนะครับก็จะนำศิลปะวิทยาการใหม่ๆนะครับเข้ามาสู่อาณาจักรด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องเริ่มจากสถาบันพระมหากษัตริย์ก่อนครับที่รับวัฒนธรรมเหล่านั้นมาก่อนที่เวลาต่อมาเนี่ยนะครับก็จะแพร่หลายในหมู่ประชาชนทั่วไปนั่นเองครับ ในด้านถัดไปนะครับคือด้านของการจัดระเบียบการปกครองนั่นเองครับ อาณาจักรหนึ่งๆเนี่ยจะมีความเข้มแข็งได้เนี่ยนะครับก็ต้องเกิดจากการปกครองที่เป็นระบบและมีประสิทธิภาพนะครับในยุคก่อตั้งอาณาจักรนะครับสมัยกรุงศรีอยุธยาเพิ่งเริ่มก่อตั้งเนี่ยนะครับพระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะครับได้ใช้วิธีการปกครองที่เรียกว่าจตุสดมครับนักเรียนเคยได้ยินคำว่าจตุสดมไหมครับ จตุสดมนะครับคือการปกครองที่แยกออกเป็นสี่กรมนั่นเองครับคือเวียงวังคลังแล้วก็นาครับคล้ายๆกับการแบ่งกระทรวงในปัจจุบันที่เราใช้นั่นแหละแต่สมัยนั้นจะมีแค่สี่เท่านั้นนะครับเวียงวังคลังแล้วก็นานะครับดูแลบ้านเมืองนะครับดูแลเรื่องของคลังนะสมบัติต่างๆนะครับดูแลเรื่องของผลผลิตนะครับแล้วก็ดูแลกิจการภายในพระราชวังนั่นเองครับก่อนที่เวลาถัดมานะครับในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับก็จะมีการบริหารนะครับจัดการปกครองใหม่นะครับเน้นการรวมศูนย์แล้วก็การกระจายอำนาจไปพร้อมๆกันนะครับการจัดระเบียบการปกครองนะครับตั้งแต่สมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยนะครับใช้เรื่อยมาเนี่ยนะครับจนถึงช่วงของรัชกาลที่ห้าเลยทีเดียวนะครับในสมัยของรัชกาลที่ห้านะครับได้มีการจัดระเบียบการปกครองครั้งใหญ่เลยครับเนื่องด้วยนะครับรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับท่านได้ไป เสด็จไปศึกษานะครับวิธีการปกครองนะครับการบริหารบ้านเมืองสภาพบ้านเมืองของประเทศต่างๆที่มีความเจริญกว่าประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะประเทศในทวีปยุโรปเนี่ยนะครับแล้วก็ได้นำกลับเอาวิธีการปกครองเนี่ยนะครับของประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยมาปรับใช้กับเมืองไทยด้วยครับหรือสมัยนั้นเราเรียกว่าสยามนะฮะก็มีการจัดระบบการปกครองใหม่ครับจัดตั้งเป็นจตุยกเลิกจตุสดมนะฮะแล้วก็จัดตั้งกระทรวงต่างๆขึ้นคล้ายกับในปัจจุบันเลยทีเดียวครับเป็นการที่จะทำการปกครองเนี่ยให้มีความเป็นตะวันตกมีความเป็นสากลมากขึ้นครับเพื่อให้ชาติตะวันตกทั้งหลายที่มาติดต่อกับเราเนี่ยเกิดการยอมรับครับในความมีอารยะของคนไทยนั่นเองครับ ก่อนที่ในเวลาถัดมาเนี่ยนะครับประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยนะครับก็ได้มีการเปลี่ยนการปกครองนะครับจากสมบูรณาญาสิทธิราชซึ่งเป็นระบบที่กษัตริย์เนี่ยมีความยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับกลายเป็นระบบประชาธิปไตยนะครับที่มีรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศนั่นเองครับ ในเรื่องของระบบยุติธรรมนะครับนับว่าเป็นบทบาทสำคัญของพระมหากษัตริย์อย่างยิ่งเลยครับที่จะทำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมในพระราชอาณาจักรนะครับที่ท่านปกครองอยู่นะครับหรือเรื่องของการตัดสินคดีความต่างๆนั่นเองครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับเราใช้ระบบกฎหมายที่อ้างอิงมาจากอินเดียเป็นหลักครับจะมีทั้งพระธรรมศาสตร์กฎมนเทียนบานและก็กฎพระอัยการศึกครับก่อนที่เวลาถัดมานะครับสมัยของรัชกาลที่หนึ่งนะครับเริ่มต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย กฎหมายเก่าๆเนี่ยนะครับสูญหายไปบ้างนะครับมีการเสื่อมไปบ้างตามกาลเวลาจากการที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับถูกโจมตีนะครับจนแตกพ่าย นะฉะนั้นเนี่ยนะครับสมัยช่วงรัชกาลที่หนึ่งจึงได้มีการชำระกฎหมายขึ้นใหม่ครับเราเรียกว่ากฎหมายตราสามดวงครับ มาถึงช่วงรัชกาลที่ห้าครับซึ่งอย่างที่ครูได้กล่าวไปว่าเป็นช่วงที่ประเทศไทยเนี่ยปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่นะครับก็เริ่มมีการจัดทำกฎหมายครับร่างประมวลกฎหมายให้มีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ในเรื่องของการใช้ระบบการศาลและการพิจารณาคดีต่างๆในอดีตเลยนะครับกษัตริย์จะเป็นผู้ตัดสินคดีความต่างๆด้วยพระองค์เองครับเช่นในสมัยของกรุงสุโขทัยก่อนที่เวลาถัดมานะครับ พระมหากษัตริย์เองเนี่ยจะมอบหมายภารกิจต่างๆให้ขุนนางไปปฏิบัติแทนครับแต่ก็ยังถือว่ากษัตริย์มีอำนาจสูงสุดนะครับในการตัดสินคดีความอยู่ดีนะครับ เรื่อยมาจนถึงช่วงรัชกาลที่สี่นะครับชาติตะวันตกเริ่มเข้ามาสู่สยามในยุคนั้นเนี่ยมาก แล้วชาติตะวันตกเนี่ยนะครับก็ใช้ข้ออ้างที่ว่ากฎหมายของสยามเนี่ยเป็นกฎหมายที่เก่าแก่คร่ำครึแล้วก็ไม่เป็นธรรมทำให้ชาติตะวันตกเนี่ยนะครับทำสนธิสัญญาที่จะขอสิทธิสภาพนอกอาณาเขตถ้าพูดอย่างง่ายก็คือว่า หากชาติตะวันตกชาติใดที่มีสนธิสัญญานอกอาณาเขตกับของสยามเนี่ยนะฮะหากคนของเขาหรือคนภายใต้การปกครองของเขาเนี่ยกระทำความผิดเนี่ยนะครับ ไม่ต้องขึ้นศาลของคนไทยนะฮะแต่ให้ไปขึ้นศาลของชาติตนเองแทน นั่นแปลว่านะครับคนที่กระทำความผิดในพระราชอาณาจักรสยามตอนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้รับโทษก็ได้เพราะว่าคนที่ตัดสินคดีความเนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่ชาติเดียวกันกับเขาหรืออยู่สังกัดเดียวกันกับเขาเหล่านั้นนะฮะทำให้เราเห็นแล้วว่าเออเราอยู่แบบเดิมไม่ได้แล้วนะฮะเราต้องมีการจัดระเบียบกฎหมายขึ้นใหม่ครับเพื่อทำให้ชาวตะวันตกเนี่ยหมดข้ออ้างที่จะกระทำความผิดในสยามแล้วก็ไม่ถูกลงโทษนั่นเองครับ เรื่องสภาพเศรษฐกิจครับการส่งเสริมเศรษฐกิจนับเป็นบทบาทสำคัญของกษัตริย์ใช่ไหมครับแต่ละอาณาจักรเนี่ยจะมีความเจริญรุ่งเรืองได้ครับต้องหวังพึ่งนะอำนาจทางเศรษฐกิจด้วยนะครับซึ่งอำนาจทางเศรษฐกิจมาจากอะไรบ้างครับนักเรียนลองดูในจอที่เรียนดูอยู่นะครับแล้วลองตอบครูดังๆสิครับว่าด้านอะไรบ้างครับที่นับเป็นการส่งเสริมด้านเศรษฐกิจ ถูกต้องครับนักเรียนครับด้านที่หนึ่งครับคือการเกษตรครับในเรื่องการเกษตรเนี่ยพระมหากษัตริย์เองนอกจากนะฮะท่านจะเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ยนะครับเป็นผู้นำในการประกอบพิธีกรรมต่างๆเพื่อทำให้ฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาลทำให้ผลผลิตออกมามากเนี่ยนะครับ กษัตริย์เองยังมีความสามารถและมีพระราชอำนาจที่จะขุดลอกคูคลองต่างๆนะครับใช้พระบารมีใช้คำสั่งของท่านเนี่ยนะครับให้เกิดการพัฒนาระบบชลประทานเพื่อทำให้การเกษตรเนี่ยมันดียิ่งขึ้นได้ครับ ในเรื่องหัตถกรรมนะครับหัตถกรรมหรือข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยนะครับแน่นอนว่าบทบาทของกษัตริย์ก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งครับนอกจากสิ่งที่ชาวบ้านเขาใช้กันในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยนะครับเครื่องใช้ของกษัตริย์เองเนี่ยนะครับยังถือว่าเป็นหัตถกรรมชั้นเลิศครับซึ่งเป็นศิลปะอย่างหนึ่งของแผ่นดินไทยนะครับ ด้านการค้าก็เช่นเดียวกันครับพระมหากษัตริย์เองมีบทบาทในเรื่องของการติดต่อค้าขายครับส่งราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับพ่อค้าต่างชาติในชาติต่างๆนั่นเองครับ ด้านรายได้ครับรายได้เองเนี่ยนะครับก็จะมาจากภาษีต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นจากคนในประเทศแล้วก็จากนอกประเทศครับพวกเรือต่างๆที่เข้ามาค้าขายก็จะต้องเสียรายได้นะครับเสียภาษีตรงนี้ให้กับราชการส่วนหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้รายได้ตรงนี้ในการบริหารประเทศต่อไปนั่นเองครับ ส่วนเรื่องเงินตราครับก็มีการพัฒนามาตั้งแต่ยุคอดีตนะครับจากที่เป็นเงินที่เป็นเบี้ยนะครับใช้หอยนะครับใช้โลหะต่างๆเนี่ยก็ค่อยๆพัฒนาครับมีการใช้เหรียญในช่วงรัชกาลที่สี่ครับและช่วงรัชกาลที่ห้าก็เริ่มมีการใช้ธนบัตรอย่างที่เราคุ้นเคยกันในทุกวันนี้นั่นเองครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันครับหลังจากบทบาทด้านเศรษฐกิจนะครับของพระมหากษัตริย์ที่เราพูดคุยกันไปแล้วนะครับ เรื่องของระบบเศรษฐกิจแบบใหม่เนี่ยนะครับก็ต้องมีการปรับปรุงนะครับให้ทันสมัยให้สอดคล้องกับความเป็นไปของโลกนั่นเองครับในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับประเทศไทยอย่างที่ครูได้กล่าวไปว่ามีการปรับปรุงประเทศเนี่ยครั้งใหญ่เลยนะครับในยุคนี้ยังได้มีการนะครับยกเลิกการค้าแบบผูกขาดนะครับที่มีระบบส่วนราชการเนี่ยเป็นผู้ค้าขายนะครับเปลี่ยนให้เป็นการค้าระบบเสรีนั่นเองครับเพื่อเป็นการพัฒนาระบบเศรษฐกิจทำให้พวกพ่อค้าต่างชาติเนี่ยนะครับมีความสนใจที่จะค้าขายกับไทยมากขึ้นครับเนื่องด้วยว่าไม่ต้องค้าขายผ่านคนกลางอีกต่อไปนะครับเศรษฐกิจก็เจริญขึ้นมาตามลำดับครับ การปฏิรูปที่สำคัญในช่วงของรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับยังมีในเรื่องของการปรับปรุงผลผลิตทางการเกษตรนะครับการปรับปรุงระบบโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยนะครับในสยามไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางครับคลองรถไฟนะครับหรือว่าระบบไปรษณีย์ต่างๆเนี่ยนะก็เกิดขึ้นในยุคนั้นนะฮะทำให้ เป็นที่ดึงดูดครับให้ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาร่วมค้าขายแล้วก็มาร่วมลงทุนครับในสยามนั่นเองครับซึ่งต่อมาก็ถือว่าได้รับการพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับจนเป็นประเทศไทยที่มีความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ครับด้านศิลปะวัฒนธรรมครับนับว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยมีบทบาทที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งครับหากจะกล่าวโดยตรงก็คือว่าชีวิตของไพร่นะก็คือคนธรรมดาในอดีตเนี่ยนะครับไม่ค่อยได้มีความคุ้นเคยนะครับกับเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมมากนักเพราะว่าชีวิตแต่ละวันเนี่ยนะครับก็จะมีแต่การทำงานนะครับทำการเกษตรอาจจะไม่มีเวลามาศึกษาเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเรื่องศิลปะวัฒนธรรมส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดจากชนชั้นปกครองครับซึ่งรับเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็เผยแพร่ต่อไปให้คนชนชั้นลำดับถัดมานะครับจนมาถึงชาวบ้านนั่นเองครับ ด้านแรกคือด้านศาสนาครับถือว่าโดดเด่นที่สุดเนื่องด้วยนะครับพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยทุกพระองค์นะครับมีความศรัทธาในศาสนาพุทธเป็นอย่างยิ่งครับสนับสนุนการสร้างวัดวาอารามรูปแกะสลักรูปเคารพต่างๆนะครับเรียกได้ว่าทรงเป็นพุทธมามกะที่ดีเยี่ยมนั่นเองครับ ด้านศิลปะด้านสถาปัตยกรรมเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการปลูกสร้างนะครับสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ มีความเกี่ยวพันกับศาสนาทั้งสิ้นนะฮะเนื่องด้วยศาสนาพุทธเนี่ยนะครับถือเป็นแกนหลักของศิลปะวัฒนธรรมแทบจะทุกแขนงเลยครับฉะนั้นด้านสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นวัดวาอารามนะครับประติมากรรมจิตรกรรมต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมีความเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธนั่นเองครับ ด้านวรรณกรรมนะครับมีหลากหลายประเภทหลากหลายวัตถุประสงค์ด้วยกันครับด้านศาสนาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะใช้เพื่อการสอนจิตใจนะครับให้คนเนี่ยกระทำความดีเช่นไตรภูมิพระร่วงนะครับในด้านของการเมืองการปกครองเนี่ยนะครับก็จะมีวรรณกรรมที่แสดงให้เห็นถึงแสนยานุภาพของประเทศของเราหรือว่าพระบรมเดชานุภาพครับที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระมหากษัตริย์นั่นเองนะครับเช่นกฎหมายตราสามดวงเนี่ยนะครับซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการปกครองครับ และสุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นวรรณกรรมเพื่อความบันเทิงครับมีความหลากหลายมากขึ้นในช่วงรัชกาลที่หกครับที่มีการนำเอาวรรณกรรมต่างชาติเนี่ยมาแปลนะครับแล้วก็มีการละเล่นในรั้วในวังนั่นเองครับ ด้านนาฏกรรมครับคือเรื่องของการแสดงการละเล่นพื้นบ้านนะครับด้วยความที่ว่าสังคมไทยเนี่ยนะครับเป็นสังคมที่เน้นเรื่องของการเกษตรเป็นหลักฉะนั้นมหรสพส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะมีความผูกพันกับการเกษตรครับ ในราชสำนักเนี่ยนะครับก็จะมีการละเล่นนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เล่นเฉพาะในรั้วในวังด้วยนะครับเช่นโขนหุ่นหลวงหรือว่าหนังใหญ่ครับก่อนที่เวลาถัดมาเนี่ยนะครับกฎเกณฑ์ต่างๆจะค่อยๆคลายลงนะครับทำให้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงศิลปะวัฒนธรรมประเภทนี้ได้ครับ ด้านประเพณีต่างๆครับหลักๆแล้วเนี่ยนะครับจะเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธทั้งนั้นเลยนะครับจะมีที่เกี่ยวกับการเกษตรบ้างจุดมุ่งหมายเนี่ยเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจครับให้ประชาชนเนี่ยนะครับมีขวัญกำลังใจที่จะเพาะปลูกนะครับซึ่งพระมหากษัตริย์เองก็จะมีบทบาทสำคัญในเรื่องของพิธีกรรมนะครับเสี่ยงทายทางการเกษตรด้วยนะครับแล้วก็พระราชพิธีเฉพาะองค์พระมหากษัตริย์นะครับเป็นพิธีที่กษัตริย์เนี่ยนะครับจัดขึ้นเพื่อดำรงสถานภาพของกษัตริย์นะครับให้มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งมีตั้งแต่สมัยของกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับซึ่งมีความเชื่อของพราหมณ์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ นักเรียนครับจากที่ครูได้พูดไปนะครับนักเรียนคิดว่าพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ด้านใดมีความสำคัญที่สุดครับ ขอบคุณสำหรับคำตอบนะครับกล่าวได้ว่าแทบทุกด้านเลยนะครับมีความสำคัญที่สุดโดยเฉพาะด้านของการดูแลรักษาบ้านเมืองครับให้รอดพ้นจากการล่าอาณานิคมนะครับของชาวต่างชาตินั่นเองครับหรือด้านการเมืองการปกครองนั่นเองครับ กิจกรรมนะครับครูให้นักเรียนเนี่ยนะครับแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มนะครับแต่ละกลุ่มเนี่ยให้สืบค้นพระราชกรณียกิจของกษัตริย์แต่ละด้านนะครับเราแยกเป็นกลุ่มก่อนนะครับศึกษาสรุปเสร็จแล้วแต่ละกลุ่มแลกเปลี่ยนกันครับนักเรียนแต่ละคนศึกษาข้อมูลตรงนั้นนะครับแล้วก็สรุปเป็นเรียงความของตนเองครับวิธีการส่งในครั้งนี้นะครับเราจะให้ส่งทางออนไลน์นะครับนักเรียนสามารถเรียงความเป็นคอมเมนต์นะครับแล้วก็ส่งทางออนไลน์ได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นะครับได้อ่านข้อสรุปของแต่ละกลุ่มที่เราได้แบ่งกันไปเนี่ยนะครับนักเรียนอ่านสิ่งที่เพื่อนแต่ละกลุ่มสรุปมาเนี่ยรู้เรื่องไหมครับ แล้วเขียนเรียงความออกมาได้ดีไหมฮะครูเนี่ยอยากจะเห็นเรียงความของนักเรียนมากเลยนะครับนะเราก็มีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยนะครับนี้ก็ให้นักเรียนโพสต์เนี่ยลงสื่อโซเชียลหรือในกลุ่มนะครับที่เราเนี่ยมีครูผู้สอนอยู่ในนั้นด้วยนั่นเองครับเพื่อให้ท่านได้ตรวจงานนะครับ จากที่นักเรียนได้เรียนรู้กับครูนะครับในชั่วโมงนี้มาเนี่ยนะครับนักเรียนจะเห็นว่าพระมหากษัตริย์เองเนี่ยนะครับมีพระราชกรณียกิจเนี่ยหลายด้านมากเลยนะครับ แต่ละด้านเนี่ยนะครับก็ล้วนเป็นไปเพื่อความจำเป็นนะครับแล้วก็พัฒนาการเนี่ยของชาติบ้านเมืองนั่นเองครับให้เมืองไทยของเราเนี่ยนะครับมีความมีการเจริญรุ่งเรืองนะครับมีความพัฒนาการเนี่ยซึ่งมันใกล้เคียงกับประเทศที่เขาพัฒนาแล้วครับส่วนหนึ่งก็เพื่อให้เราเนี่ยรอดพ้นจากเงื้อมมือนะครับของชาติตะวันตกที่มุ่งหมายจะครองเอาสยามหรือเมืองไทยของเราเนี่ยให้เป็นเมืองขึ้นนั่นเองครับก็ต้องนะครับกล่าวได้ว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ยมีบทบาทอย่างยิ่งครับต่อการรักษาชาติบ้านเมืองให้พ้นภัยนั่นเองครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับนักเรียนได้เรียนรู้กับครูตรงนี้ไปแล้วนะครับอย่าลืมส่งงานคุณครูให้ครบด้วยนะนะครับเจอกันในชั่วโมงถัดไปนะครับสวัสดีครับ